ฟนคลับนะครับแต่ละบ้านเนี่ยขึ้นมามอบการ์ดวาเลนไทน์ให้กับน้องๆด้วยครับ
โอ้
อ๋อ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ มาน้ำแข็งอย่าอายเขาสิขึ้นมาสิ แหม
ใครบ้านนัตตี้ใครจะขึ้นมา
สักคนเถอะ
เอาความในใจมีอะไรอยากบอกเขาบอกเลย
อย่าแย่งกัน
บ้านกินอย่าแย่งกันบ้านกินอย่าแย่งกันนะ อุ้ย
เชิญเลยครับใครก็ได้ครับหนึ่งคน
บ้านนัตตี้ขอใครก็ได้นะคะ
ว้าว
อ๋อ
น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับบ้านน้ำแข็งครับขอบคุณมากครับ
ว้า ว เอ้
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาไหมครับบ้าน
มาแล้วครับ
น้ำแข็งนกลีนะครับ
บ้านผมมาไปไหนแล้วหายไปแล้ว
โอ้น่ารักมากครับ มีมาอีกไหมครับถ้ายังไม่ได้เขียนขึ้นมากอดแทนก็ได้นะครับ
ฮะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ยเขาไม่กอดกันอ่ะ อันนี้เขาไม่กอดกันแล้ว
โอ้โหน่ารักมากเลยครับ
ครับบ้านน้ำแข็งครับบ้านน้ำแข็งครับ บ้านน้ำแข็งมาด่วนครับไม่มีแล้วครับอายครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้โห พี่เหมียวเอาลูกมาด้วย
โอ้ย มาครับ
โอ้ น้องเขากลัวผมหรือเปล่า น้องเขาไม่เจอผู้ชายหล่อก็อย่างเงี้ยแหละครับครั้งแรก
คุณน้องจะร้องไห้แล้ว อ่ะครับถ้างั้นขอเชิญถ่ายรูปด้วยเลยนะครับ
คนมอบหาย
นี่คือความในใจความรักที่แฟนคลับมีให้น้องๆ4 คนนะครับ น่ารักมากเลย โอเคครับขอบคุณมากนะครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
ครับ
วันนี้ก็ถือเป็นคอนเสิร์ตที่น่ารักมากเลยครับแล้วก็หลายๆคนมากันเยอะมากเลยนะครับทำให้บรรยากาศที่นี่คึกคักนะครับ สำหรับ VIP นะครับผมที่ซื้อตั๋ว VIP ไว้นะครับผมขอให้นั่งรอก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี น้องๆเข้าไปหานะครับผมอยากให้นั่งรอก่อนนะครับ ครับ ก็สุดท้ายแล้วอยากให้น้องๆเป็นคนปิดหน่อยแล้วกันครับปิดด้วยการขอบคุณแฟนคลับทีละคนเลยแล้วกันนะครับผม
เริ่มจากผมก่อนเลยแล้วกันก็ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่แบบใกล้วันวาเลนไทน์แล้วก็ได้เล่นมินิคอนนะฮะ ก็อยากจะ บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยมีความรักให้แก่กันครับ ถึงแม้ว่าใครจะทำอะไรให้เราไม่ถูกใจบ้าง ถูกใจบ้างเนี่ยก็การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีครับใกล้วันวาเลนไทน์แล้วขอให้รักกันมากๆครับ
รักกันมากๆนะครับ นัตตี้ครับ
ค่ะ ของหนูนะคะก็อยากจะขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนทุกบ้านเลยนะคะที่มาในวันนี้นะคะก็ในวาเลนไทน์นะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบว่าไปเที่ยวนะคะก็ ไปกับพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ค่ะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แม็กซ์ด้วยนะคะที่เป็นพิธีกรให้ค่ะ
ครับ
พี่แม็กซ์ก็เป็นพิธีกรที่แบบว่าหล่อนะคะ น่ารักแล้วก็มีความสามารถค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เอ้ย <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสำหรับกรีนนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มานะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านน้องบอสนะครับบ้านน้ำแข็งบ้านนัตตี้นะฮะแล้วก็บ้านตัวเอนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาดีใจแล้วก็บ้านพี่แม็กซ์ด้วยฮะแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกคนครับ4 ครั้งแล้วไม่ร้องโอ้ไม่ร้อง ไม่ร้องนะฮะขอบคุณนั่นแหละอยู่พูดนานเดี๋ยวดราม่าขอบคุณมากจริงครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ผู้จัดทุกคนนะขอบคุณครับ
ครับผมบอสก็ สุดท้ายแล้วก็เหมือนกับที่สามคนพูดมาก็ขอบคุณทุกๆคนมากครับถ้าแบบไม่มีพวกพี่ทุกๆคนมาดูหรือว่าอะไรเงี้ยก็คงจะไม่แบบ ไม่เกิดมินิคอนเสิร์ตขึ้นหรือว่าไม่มีโอกาสทำให้เราแบบเราได้ร้องเพลงบนเวทีหรือว่าได้คิดอะไรใหม่ๆแบบให้ทุกคนได้ดูอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับผม
ขอบคุณมากครับสนุกสำหรับแม็กวันนี้ก็เป็น MC ครั้งที่2นะครับก็ถือว่าปลื้มมากนะครับผมดีใจเหมือนกับว่าเป็น MC ประจำกับน้องๆ4คนนี้ครับผมอยากให้มีอีกไหมครับ ถ้าอยากนะครับผม <laughs> ครับถ้าอยากต้องรีบจัดให้น้องๆเร็วๆนะครับผมให้น้องๆได้สนุกได้มีโอกาสโชว์ความสามารถนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกบ้านมากครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนแล้วก็ขอบคุณบ้านแม็กมากที่ติดตามมาตลอดนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเจอกันครับ
ขอบคุณครับ